สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์แล้วก็น้องมิกนะครับวันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนทุกคนนะฮะมาดูการกินไข่นะครับผมแข่งกินไข่นะครับแล้วก็ใครกินได้น้อยหรือว่ากิน ไม่ได้เยอะ มีบทลงโทษไหนมาดูหน่อยสิ <laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้คือบทลงโทษ
มันหล่นใส่อ่ะ
วันนี้ผมจะแก้แค้นทุกคนครับเพราะว่าผมโดนไปแล้วผมจะให้น้องๆโดนบ้างนะครับผม
ไม่ได้หรอ
โดยการกินไข่ปิ้งนะครับ
เฮ้ยเป็นพี่ที่ดีต้องยอมโดน
โดนอีกแล้ววันนั้นก็โดนแขนแบบแขนแดงหมดแหละคุณผู้ชมและวันนี้เราก็จะไม่ยอมนะครับเราจะ
เออ
เราก็จะไม่ยอมเหมือนกัน
ให้ เราจะชนะนะครับผม
แล้วพี่เกมรู้ได้ไงว่าพี่เกมจะชนะ
อ่ารู้สิเพราะพี่
เซียนปอกไข่เหรอ
อ่าเซียนกินไข่กรอบ
เฮ้ยใครก่อวะใครก่อวะ
มาคุณผู้ชมไม่เรื่อง มากไม่ไม่ต้องเรื่องมากครับผมเดี๋ยวมันจะมืดนะครับวันนี้มา
Let's go
ถ่ายตอนเย็นมันก็จะมืดนะครับผม บอกเลยนะครับผมมาดูกันว่าใครจะ ใครจะกินได้น้อยนะครับผม โดนอ่ะโดนหมามุ้ยหมามุ้ยเหมือนเดิมวันนี้อ่า
ทำมุ้ยอีกแล้ว
รักใครเชียร์ใครนะครับผมขอกำลังใจหน่อยครับ
เอากระบองเพชรยัดไข่วะนี่
เดี๋ยวผม
บอระเพ็ดยัดไข่วะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาไฟเผาทิ้งอะ
อืม หนึ่งลูก ผ่านไป
ผมสองแล้ว
ไว้มันโกหก
ผมสองลูกแล้วครับ
อืม บนมันเปลือกอย่างเยอะ อืม
อุ้ยคันแขน
อืม ไข่ก็ร้อนๆอ่ะทุกคน
อืมอะไรเนี่ยโอ้ย
อืม
โอ้โห
เอาว่าเขาตึงจัดวะเนี่ย
วันนี้เข้ามาเหนือครับผม เขาปอกง่ายเปล่า
เซียนปอกไข่ไม่เคยเห็นหรอ
เจียนปอกไข่เค วิเกือบแล้วได้กินไข่กรอบ
ของเราทำไมปอกยากจังติดเปลือก
รู้สิ
โอ้โห ให้ตายเถอะอย่าบอกนะเราจะแพ้อีกแพ้เด็กไม่ไหวนะครับผม อืม เราจะชนะบ้าง
ทัน รู้ๆกันอยู่ว่าใครจะแพ้นะ
หนึ่งไม้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องแกะหมดก็ได้อะ
ไข่กรอบเลย
อืม
<laughs>
อืมอืม
คุณผู้ชมเชียร์ผมด้วยนะครับผมคลิปก่อนผมโดนไปแล้วนะ
และคลิปนี้ก็ต้องโดนอีก
ยอมโดนเถอะพี่เกมคลิปเนี้ย
ทำไมมันร้อนอย่างเลย
ย่างมาใหม่เลย ปิ้งมา
หืมไข่กรอบ
กัดเข้าไปมี texture ความกรอบ เด้งหนึบหนับ
ห้าลูกเริ่มจุกแล้วอะ
อืม ประหารแบบมาละ
หืม
ร้อน
อ้าว เท่าๆกันนะคุณผู้ชม น้ำไม่ได้มาด้วย
ใช่
กินไข่ไม่เอาน้ำมาเนี่ยนะโอ้โห
ลืม
ร้อน เฮ้ย
อืมอืมอืมสองไม้
อือหือ เข้าเทียงข้างล่างเปล่า นอนดูไว้นะ ไม่ใช่หรอก
อืมไม่ผมใช้เวลาในการปอกกับเคี้ยวไงพร้อมๆกัน มันก็หมดพร้อมกันพอดี
โคตรร้อน
อือหือ
ร้อนมาก
ร้อนไหนละจุก น้ำไม่มา
ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะผมเลย
อือหือ
จริงๆ แต่ว่ามันร้อน
ข้ออ้างหรือเปล่า
อ่ะลองแกะให้ผมไหมล่ะ
เนี่ยนี่ก็ร้อนนะเนี่ย
ลองแกะมือไหมโคตรร้อน
พอๆกันนั่นแหละ
เดี๋ยวจะหมดเวลานะทุกคน ขนาดขนาดนั้นนะ
โอ้
ขอไปได้อีกสี่นาที
รีบไปไหนพวกคุณ
รีบเลยมันจะมืด
เกือบ
เหมือนเรามาแข่งปอกไข่เลยนะไม่ว่า
อืม
คือรับสารอาหารเน้นๆเอามันเนี่ย
ดูพี่เกมนะ
อืม อืม เกมรบกวนสมาธิอีกแล้ว อืม
อืมอืม อืม
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ทำไมเข็มนาฬิกาตัวนี้เร็วจังอะ ฮะ ทำไมเข็มนาฬิกาตัวนี้มันเร็วจังอะ
ถ้ามันช้าคนอื่นเขาตามทันเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ยี่สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาการแข่งขัน นับครับผม
อ้าว
ผมได้สี่ไม้ครับคุณผู้ชม
หืม
เอา เท่ากันเนี่ย
ตัวเองตัวเองสามอ่ะ
เอ้า ผมสามเนี่ย
ตัวเองสามพี่สี่
อืม บอลแพ้อูผมเนี่ย
แพ้ไปลูกเดียว
แล้วในปากนั่นอะไรอ่ะ
มา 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 ไหนบทลงโทษ มา
จะเอาผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยมันเนี่ย ว้าย วันก่อนก็โดนแกล้งวันนี้โดนอีกแล้วอ่ะ
มา มามา มา มา มา
แขนเหรอ
เอาแขนมา
โอ้ย
ไม่คันหรอก
มา
เอาเอามานี่ เออ
อยากกระแทกแห้งนะมันเข้าลึก
คุณผู้ชมครับ วันนี้ได้ผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยครับผม นนท์นะครับผม แพ้
โอ้ยแต่ให้กินต่อผมชนะแน่
อ่า ก็มันหมดเวลาก่อน
โอเค
แพ้มิกไปหนึ่งลูก ใช่ไหมครับ
นั่นอยู่ในปากก็เมื่อกี้เนี่ย
แพ้พี่ไปสี่ลูก มา แพ้ตามแพ้ครับผม
โอ้ขนลุกบาดไปโอ้ โอ้โห
โอเค รอเวลาหนึ่งนาทีนะครับผม
โอ้ยเมื่อกี้เอ้ยแล้วคลิปคลิปก่อนนั้นเกม ไม่เห็นรอเดียว
เออ
ไม่ต้องรอเพราะมันคันเลย
นี่ก็เหมือนกันนะ
ใช่ แป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแน่วันนี้
มาไม่ไม่แป๊บแล้วพี่เกมเร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้ พี่ยังนั่งตั้งนานเลยคลิปก่อนอ่ะ
ไม่ไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
นาน
เฮ้ยไอ้เร็วๆคัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ เร็วเร็วเร็ว
ยกไว้ยกไว้ วันนี้มาฝึกความอดทนด้วยคุณผู้ชม
ไม่เจอปกติเจอก็ต้องปัดออกโอ้มันเป็นล่วงลงขาแล้วเนี่ยเร็ว
ถือศีลนะ ก็อยู่นิ่งๆอดทนอดทน เราอย่ายึดติดกับร่างกายรู้ไหม
ทำไมอ่ะ โอ้โหพูดง่ายจังเลย
ร่างกายมันเป็นของอ่า
ร่างกายนี่ก็ยืมเขามา
ยืมเข้ามาเราต้องอยู่ที่ใจอย่างเดียว
ไอ้เร็วๆขัน
รวมหนึ่งอยู่ที่ใจ ใจนิ่งเด็ดเดี่ยวกายกาย
เร็วๆดิ
กายไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย เปิดใครเข้าไปได้เก่ง
ร่างกายไม่ใช่ของเราอดทน ร่างกายไม่ใช่ของเราหนอพุทโธพุทโธตั้งสติตั้งสติ
พุทโธพุทโธ
ตั้งสติตั้งสติกว่านี้
พุทโธ ไอ้เร็วๆขันเร็วๆมันขัน โอ้โห เร็วๆ
ตั้งสติกว่านี้
ไม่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 ตั้งไม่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 
ถ้า ถ้าอยู่ถ้านิ่งไงจะได้
อุ้ยไอ ไอ
จะได้นี่
ฝนก็ยังไม่ตกให้ทำไมน้ำลายเต็มแขนผมเลยเนี่ย
เออเร็วๆไม่นิ่งแล้วพี่เกมยังไม่นิ่งเลยคลิปนะ
ตอนนี้นิ่งนิ่งนิ่ง ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็
โอ้เร็วเร็ว
มากินไข่นะครับผม
เร็วเร็ว จะปิ้นปิ้นเลย
กินไข่ครับผม
มากินไข่
นน นนก็กินไปได้สามไม้ครับผมสามไม้เป๊ะๆเลยผมก็กินไปได้สามไม้กับอีกหนึ่งลูกครับผม
ใช่
ที่อมอยู่
พี่เกมก็พี่เกมก็กินไปสี่ไม้ครับผม
สี่ไม้นะครับผมโอ้ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้ผู้แพ้ไปเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกมนะครับสนุกสนุกนะครับผมฝึกความอดทนนะครับงดดราม่านะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราเป็นโอ้โหสายแข็งนะครับผม
อืมแข่งอยู่แล้ว
ใช่
ทนได้ทุกอย่างนะครับผม
อืม
เฮ้ยไอเดี๋ยว อันนี้แบบเหมือนเหมือนเหมือนกับว่านนท์ขี้โกงเลยเนาะ
ทำไมกินได้สามไม้
ใช่กินได้แค่สามไม้เองอะแบบปกติเขากินได้เยอะกว่านี้ไง
ก็บอกใครไม่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เก่งอ่ะ
วันนี้กินได้น้อยนะวันนี้
ใช่กินได้น้อยมากเลยอ่ะอืม
บอกใครไม่เก่ง
ปกติกินได้เยอะกว่านี้เนาะ
อ่า
ทำไมกินได้น้อยวันนี้
นั่นในจริงแข่งกินจุดี
เออโอเค
ง่ายตอนบึดบึดไปไปไปกินหมูกระทะกันไหม
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไปละ